แดงก็ได้เขียวก็ได้ ได้เลยครับผมเดี๋ยวผสมให้ แดงแดงดีกว่า แดงดีกว่าแดงแดงผสม แดง
ไม่เอา
จะได้
ไม่เอา
โยมมาทำโรงทาน น้ำดื่มน้ำปานะ ให้กับ พระเณรที่มาสอบ นักธรรมสนามหลวงชั้นตรี อำเภอสูงเนิน
นี่อาจารย์ยังไม่เสร็จครับ
มีหลายน้ำ น้ำแดง น้ำเขียว น้ำส้ม กาแฟ โอวัลติน
กระปุกคอย
ลดไขมัน ถ้ากินมากเผ็ดฟัน
เอา ก็บอกแกยังให้อาจารย์แล้ว
อ๋อได้ไปไรได้หมดเลย ใส่มะนาวให้แม่ โอเคอ๋อใส่แค่นี้
เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดจัดจี๊ด
อ๋อเอาพอประมาณอย่าหลายมันเกินดี
ผมมาวันแรก
เอาแค่ละลายความเปรี้ยวมันจะช่วยละลายน้ำไส้
ผมมาวันแรกมะนาวขาดแล้วผม มะนาวผมมี
ทำเกินหลายมันก็นั่นเกินไป
นักธรรมชั้นตรีนั่งสอบสองห้อง ห้องหนึ่งและห้องสอง ห้องละ30รูป